หลังจากนั้นผมกับนัทไซเนี่ยได้ออกเดินทางตามเบาะแสไปยังเต็นท์ของแอชวินเดอร์ พวกเราได้แอบย่องเข้าไปในนั้น โดยใช้คาถาลวงตา และแอบย่องไปจัดการกับพวกแอชวินเดอร์ที่ด้านหลัง ผมได้จัดการไปหลายคน แต่ในที่สุดพวกมันก็รู้ตัวจนได้ พวกเราโดนเปิดเผยตัวตน ผมกับนัทไซเนี่ยได้ช่วยกันสู้จนจัดการพวกนี้ได้ทั้งหมด และไปเจอกับฮาชีที่ห้องข้างล่าง เขาถูกขังอยู่ในกรง ผมได้ใช้คาถาอาโลโฮโมราและช่วยอาชีออกมาได้สำเร็จ
Alohomora.
เขาได้บอกกับพวกเราว่าชายที่ชื่อฮาโลนั้นจัดการพ่อของเขาไป แกไม่รอดแน่ฮาโล ผมไม่ต้องแก้แค้นให้ฮาชีให้ได้ หลังจากนั้นผมได้พาฮาชีไปส่งที่บ้าน คุณนายโจฮันน่าเนี่ยได้ขอบคุณ และเตือนพวกเราเกี่ยวกับลูกวูดฮาโลว่าอย่าไปยุ่งกับพวกเขา เพราะพวกเขาเป็นตัวอันตรายที่ทางกระทรวงเวทมนต์เนี่ยจะต้องจับเขาให้ได้
Wizard and couldn't defeat Harlow.